แล้วก็คุณแม่ลูกสองที่มีลูกในวัยไล่เลี่ยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอแสดงความเสียใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอชื่นชมการจัดการเหตุการณ์ในสถานการณ์วิกฤตหรือ Crisis Management ได้อย่างทันท่วงทีของรัฐบาลเองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ ดิฉันทราบดีค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความเจ็บปวดร่วมกันของพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ และในวันนี้ค่ะเราไม่ได้มาหาคนผิดหรือมาติติงอะไรแต่เรากำลังจะมาหาทางออกร่วมกันค่ะ ว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เราต้องมาเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ถอดบทเรียนซ้ำๆในเรื่องที่สะเทือนใจแบบนี้อีกในอนาคตค่ะ ท่านประธานคะเหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ จากข้อมูลการเฝ้าระวังของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางท้องถนนและเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะมีอุบัติเหตุทางท้องถนนและความไม่ปลอดภัยกับรถรับส่งนักเรียนปีหนึ่งเนี่ยสามสิบครั้งเลยนะคะ โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมในปีนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนไปแล้ว สิบห้าครั้งค่ะ มีนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนโดยสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะโดยหลักมาจากความประมาทเลินเล่อของผู้ประกอบการหรือผู้ขับรถสภาพรถที่ไม่ปลอดภัยการขาดการจัดการที่เป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพสะท้อนได้เห็นปัญหาถึงปัญหาสำคัญในเชิงโครงสร้างและการจัดการที่ต้องมีการจัดการอย่างเร่งด่วนค่ะ ท่านประธานคะดิฉันนะคะจึงมีข้อเสนอในเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะถึงแผนแนวทางการป้องกันเหตุและแผนการเผชิญเหตุในอนาคตอยู่สี่ประเด็นด้วยกันค่ะท่านประธาน ประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องของมาตรฐานของรถโดยสารสาธารณะไม่ใช่แค่ของรถนักเรียนนะคะแต่เป็นรถโดยสารสาธารณะเพื่อความปลอดภัยเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าประเทศไทยเรามีกฎเกณฑ์ตามกฎหมายที่ควบคุมคุณภาพรถที่จะใช้วิ่งบนท้องถนนเนี่ย โดยเกณฑ์นะคะได้ระบุว่าต้องมีอุปกรณ์ที่จำเป็นให้ครบถ้วนรวมถึงอุปกรณ์สามอย่างเหล่านี้ค่ะหนึ่ง ประตูฉุกเฉินที่ต้องอยู่ด้านขวาและเป็นคนละด้านกับประตูปกติและต้องสามารถเปิดได้ทั้งภายในและภายนอกค่ะสองต้องมีเครื่องดับเพลิงที่สามารถใช้การได้ตลอดเวลาและสามค่ะต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการทุบกระจก นอกจากนั้นยังมีเกณฑ์ในเรื่องคุณสมบัติด้านการลุกไหม้และการลามไฟการลามไฟของวัสดุนะคะที่ใช้ตกแต่งภายในรถด้วยที่กำหนดให้วัสดุภายในรถค่ะต้องมีการทนไฟระดับหนึ่งเพื่อช่วยบรรเทาความรุนแรงหากเกิดเพลิงไหม้ตามประกาศของกรมการขนส่งทางบกเรื่องการกำหนดคุณสมบัติด้านการลุกไหม้การลามไฟของวัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในรถโดยสารพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ โดยกำหนดในข้อที่ห้าว่าวัสดุภายในต้องมีคุณสมบัติในการลุกไหม้และการลามไฟตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายที่ได้กล่าวถึงอย่างเคร่งครัดมีการกำกับดูแลการตรวจสภาพรถอย่างจริงจังค่ะก็จะช่วยลดอุบัติเหตุลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในอนาคตได้เป็นอย่างดี มาตรการการป้องกันอุบัติเหตุสาธารณะในต่างประเทศนะคะที่มีการพัฒนาและนำมาใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขนส่งเนี่ยมีการยึดหลักมาตรการดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะต้องมีการตรวจสอบการขับค่ะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและระบบ จี พี เอส ในรถสาธารณะเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่รวมถึงความเร็วและการเบรกอย่างเฉียบพลันค่ะ ในบางประเทศเนี่ยจะมีการกำหนดมีการ์ดเอาไว้ เสียบเอาไว้เพื่อเช็คด้วยนะคะว่ากำหนดเนี่ยความเร็วเท่าไหร่และคนขับเนี่ยขับไปแล้วกี่ชั่วโมงเพื่อลดความอันตรายจากการที่ขับขี่นานจนเกินไปด้วยนะคะนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการฝึกอบรมคนขับค่ะต้องมีการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นสำหรับคนขับรถสาธารณะเพื่อความปลอดภัยค่ะเพราะว่าคนขับรถหนึ่งคนไม่ได้ดูแลแค่หนึ่งชีวิตแต่ดูแลชีวิตด้านหลังอีกหลายชีวิตด้วยกันค่ะ สามค่ะมาตรฐานด้านความปลอดภัยของรถค่ะควรมีการกำหนดมาตรฐานสำหรับการดูแลรักษารถสาธารณะเพื่อให้แน่ใจค่ะว่ามีการบำรุงรักษาที่เหมาะสมและอุปกรณ์การป้องกันความปลอดภัยที่เพียงพอค่ะ สี่ค่ะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดค่ะและห้ามีการเผยแพร่ความสำคัญของความปลอดภัยในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะกับประชาชน มีการนำเทคโนโลยีนะคะเช่นการติดตั้งระบบเบรกอัตโนมัติหรือเซ็นเซอร์ที่ช่วยในการป้องกันอุบัติเหตุซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในหลายประเทศด้วยกันในรถโดยสารและการขนส่งสาธารณะค่ะสุดท้ายคือเรื่องของการวางแผนเส้นทางการเดินรถค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงและเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสาร สิ่งที่สำคัญในประเด็นแรกที่ฉันพูดถึงก็คือเราต้องมีการทบทวนมาตรฐานค่ะทั้งหมดเกี่ยวกับการตรวจสภาพการรักษาความปลอดภัยของยานพาหนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงการกำจัดจุดเสี่ยงของยานพาหนะที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุการเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ได้ใช้งานได้ตลอดเวลารวมถึงการอบรมคนขับและเจ้าหน้าที่รวมถึงสวัสดิการที่ดีค่าตอบแทนที่เหมาะสมสำหรับผู้โดยผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะด้วยนะคะ ประเด็นที่สองค่ะเป็นประเด็นสำคัญที่เมื่อวานเนี่ยมีหลายภาคส่วนช่วยกันออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างพร้อมเพรียง นั่นคือเรื่องของการนำเสนอข่าวค่ะท่านประธาน การนำเสนอข่าวในสถานการณ์แบบนี้มีความสำคัญเพราะเป็นความเปราะบางและละเอียดอ่อนมากๆรวมถึงเป็นการเคารพสิทธิ์ของผู้ประสบเหตุไม่ให้เป็นการตอกย้ำการสูญเสียของผู้สูญเสียค่ะ และเรื่องการนำเสนอข่าวท่านประธานไม่ใช่แค่เหตุการณ์ของเมื่อวานนี้นะคะ ในหลายๆครั้งนะคะที่มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือเป็นผู้ต้องหาก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเหตุการณ์ที่พารากอนหรือเหตุการณ์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการก็ตามเราจะพบเจอหลายครั้งมากๆค่ะท่านประธาน ที่สื่อมวลชนเนี่ยค่ะเข้าไปถึงตัวเด็กเข้าไปถึงตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เร็วกว่าจิตแพทย์เร็วกว่าแพทย์ด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะท่านประธานเพราะว่าการนำเสนอข่าวในบางครั้งเนี่ยมันเป็นการชี้นำสังคมไปแล้วบางครั้งข้อเท็จจริงยังไม่ทันได้สะเด็ดน้ำดีเลยบางครั้งข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่ได้นิ่งดีเลยแต่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วถ้าเราจำได้ช่วงหนึ่งนะคะในเรื่องที่มีการนำเสนอข่าวเรื่องเด็กพิเศษขึ้นมา สังคมก็ตีตาเด็กพิเศษไป แล้วด้วยซ้ำโดยที่ไม่ได้ฟังเนื้อหาเลยว่าเป็นอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่ความผิดพลาดของเราที่ว่าเราไม่ได้กันสถานที่ที่ไม่ให้สื่อมวลชนได้เข้าถึงเหตุการณ์ได้ไวเกินไปขนาดนั้นนะคะ นอกจากนั้นยังมีข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมแห่งวิชาชีพสื่อมวลชนของสภาการสื่อสารสื่อมวลชนข้อที่สิบห้าในหมวดการเคารพสิทธิส่วนบุคคลและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ ข้อที่สิบห้าระบุชัดเจนว่าสื่อมวลชนนะคะต้องนำเสนอข่าวโดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และหลักสิทธิมนุษยชนของบุคคลที่ตกเป็นข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ต้องให้การคุ้มครองอย่างเคร่งครัดต่อเด็กเยาวชนกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้มีความหลากหลายด้านอัตลักษณ์ในสังคมรวมรวมโดยโดยทางนะคะต้องไม่เป็นการซ้ำเติมความทุกข์หรือโศกนาฏกรรมอันเกิดแก่บุคคลและครอบครัวของผู้ตกเป็นข่าวค่ะดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าสื่อมวลชนเราต้องการข้อมูลที่มันสดใหม่ ทันทีเพื่อนำเสนอข่าว แต่ในกรณีที่ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเปราะบางเช่นนี้แนะนำว่าควรจะต้องระมัดระวังในการสื่อสารการใช้ถ้อยคำการสัมภาษณ์การใช้คำถามที่เป็นการชี้นำการใช้คำถามที่อาจจะนำไปสู่ความเปราะบางนะคะของสภาพจิตใจของผู้ถูกสัมภาษณ์ในอนาคต ยกตัวอย่างนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเมื่อวานนี้ฉันได้มีโอกาสได้คุย กับท่านทูตของท่านของประเทศญี่ปุ่นนะคะว่าเวลาที่มีเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยเขาจัดการบริหารเหตุการณ์แบบนี้กันอย่างไร เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะต้องมีการกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากเหตุการณ์ให้ไวที่สุดและต้องมีหน่วยงานที่สำคัญสำคัญเข้าถึงนะคะตัวของผู้ประสบเหตุให้ไวที่สุดเช่นเดียวกันและการนำเสนอข่าวเนี่ยจะมีการ อมอบหมายเป็นทางการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้ว่าการรัฐต่างๆในการนำเสนอข่าวเพื่อให้ข่าวเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันและป้องกันความเปราะบางของข้อมูลต่างๆด้วยค่ะ ประเด็นที่สามค่ะท่านประธานคือในเรื่องของการเยียวยาผู้ประสบเหตุและครอบครัวอย่างรวดเร็วและทั่วถึงทั้งในเรื่องของสิทธิในการได้รับการดูแลการรักษาพยาบาลเงินเยียวยารวมถึงการฟื้นฟูสภาพจิตใจของกรมสุขภาพจิตและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการและติดตามผลค่ะ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า